เรามาดูรถคันนี้กันครับ คันนี้เป็น Nissan Frontier ปี 2000 ครับ เครื่องยนต์ TD27 2,700 cc ครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับ รถจอดใต้ถุนบ้านตลอดนะครับ แต่ไม่สนใจครับ ผมก็ต้องมาทำต่ออยู่ดีครับ หลังจากที่ได้รถมาจากบ้านลูกค้านะครับ ผมก็ได้ให้พี่ชายของผมนะครับ เช็คความพร้อมในเรื่องของเครื่องยนต์ให้นะครับ รถคันนี้ไมล์เยอะนิดนึงครับ ผมก็ต้องโอเวอร์ฮอลใหม่ทั้งตัว ตัวไหนไม่ดีเลือกมาได้ยกลงแล้วนะครับ แผนของผมคันนี้นะครับก็เน้นไปที่เครื่องยนต์ครับ รถเก่าเอาไปใช้งานครับ คันนี้น้ำมันเครื่องซึมเยิ้มเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งตัวเลยครับสำหรับพวกซีลยางหรือประเกนตามอายุครับ จัดให้พร้อมใช้งานเลย เรามาดู Nissan Frontier คันนี้ครับ คันนี้ผมก็ได้เริ่มสะสมอะไหล่นะครับ สั่งอะไหล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับก็มี story เยอะเหลือเกินนะครับ ในส่วนที่ผมเปลี่ยนอยู่นี้ก็คือบูชทองเหลืองครับสำหรับที่เรียกกันส่วนใหญ่ก็คือบูชปลายข้อเหวี่ยงนั่นเองครับสำหรับบูชทองเหลืองตัวนี้นะครับราคาหลักสิบก็จริงนะครับแต่ถ้ารื้อออกมาแล้วต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับถึงขั้นเกียร์พังได้เลยนะส่วนใหญ่ที่เกียร์4พังแล้วเข้าแล้วหลุดก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้ครับแต่ผมได้รื้อแล้วผมจัดการให้ทีเดียวครับ
รถเก่าเราต้องเข้าใจครับ ถ้าฮอนใช้ยาวๆ 10 ปีก็ไม่พังทำตามที่ผมบอกแล้วกัน 10 ปีไม่พังแน่นอน อย่าเอาน้ำเปล่าไปเติมเครื่องยนต์ ให้ใช้น้ำยา coolant ไล่ระบบน้ำต้องไล่ทั้งระบบ ถ้ารถมันมีปากกาอาการประเก็นแลบต้องรีบเปลี่ยนประเก็นทันที แล้วก็เช็คความพร้อมให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือเอาไปเจียใหม่ เจียข้อใหม่ แล้วก็เช็คฝาสายฝาใหม่ เปลี่ยนยางหมวกวาล์ว ประเก็น ของนิสสันนะครับ ประเก็นใหม่ เปลี่ยนลูกสูบใหม่ให้หมดเหมือนคันที่แล้ว อันนี้แหวน อ่ะ แหวนลูกสูบนะครับ ของนิสสันนะนิสสันเบิร์กครับ ใช้เฉพาะเลย แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ทำความสะอาดน็อต อุปกรณ์ส่วนควบในเครื่องยนต์ทั้งหมดก็คือเดี๋ยวรื้อแช่น้ำยา นี่คือเป็นประเกนเบิกนะครับ ประเกนผมใช้ของแท้อย่างเดียว อันนี้ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวยังไม่ได้แกะนะครับ แต่ว่าแกะเปลี่ยนยางหมวกวาล์วไปแล้วนะครับ ก็เลยแปะเทปไว้ ถ้าได้รื้อแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนให้ เพราะว่าคลัตช์มันก็ไม่ได้แพง ตัวเนี้ย1,000 กว่าบาท นะครับ แต่ถ้าค่ารื้ออีกรอบสองก็น่าจะแพงบวกเพิ่มอีกประมาณ1,000ประมาณนั้น ปั๊มน้ำตัวนี้ มันจะติดฟรีปั๊ม ถ้าเป็นนิสสันก็จะมีประเกนมาให้ด้วย TD27 นะ นี่ครับ เดี๋ยวเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยมันดีนะ มันมากับฟรีปั๊มเลย มากับฟรีปั๊ม แล้วก็วาล์วน้ำ วาล์วน้ำใช้ของดีหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกระบบน้ำหรือระบบเครื่องยนต์เนี่ยผมส่วนมากผมจะใช้ของดีๆเลยเกรดงาน OEM เลยนะครับ แคมชาร์ป เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ยางแท่นเครื่องนี่ดูก่อน มันแทบจะพีชีพแล้ว แทบจะพีชีพแล้วเหมือนจะหลุดออกจากกันแล้ว จัดให้ครับ แล้วปั๊มน้ำตรงนี้ฟรีพัดลม ปั๊มน้ำมันจะเป็นสนิมข้างใน ถ้าเกิดว่าเราเติมน้ำยาเข้าไปเนี่ยใบตรงนี้มันจะหัก เพราะว่ามันเริ่มกัดกร่อนไปแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาเติมน้ำเปล่ามา แต่ผมแนะนำออกจากผมไปแล้ว ผมแนะนำอย่าเติมน้ำเปล่าของผมนะ เนี่ยครับ เกิดสนิมปั๊มน้ำ อันนี้มันก็ยังไม่ได้ตายนะครับ ลอง test ละ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ลูกปืนกดคลัตช์ ตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ของใหม่ยังไม่มาสั่งอยู่ จัดให้ยางแท่นเครื่องนะครับสองข้างได้ยกเครื่องลงแล้วก็ต้องเปลี่ยนให้มันเสร็จไปเลย คลัตช์ใช้ยี่ห้อดี ถ้าใช้ยี่ห้อไม่ดีมันก็ดัง จัดให้ครับ เดี๋ยวมาดูตัวรถก่อน คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับ รถก็ต้อง service ตามอายุตามกาลเวลานะครับ ผมก็จะดูแลให้เท่าที่จะดูแลได้ จัดให้ลูกสูบก็ใหม่ แล้วก็มาดูในเครื่องยนต์ ก่อน เคลียร์ทำความสะอาด O-ring ทั้งหมดผมเปลี่ยนทุกตัว เปลี่ยนทั้งเครื่อง เนี่ยครับช่างกำลัง เช็คความพร้อมก่อนทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หมุนได้ปะเนี่ย เพราะว่ารื้อแล้วก็มาเคลียร์ให้หมดนะครับ ประกอบใช้ยาว ตั้งแต่ที่ผมขายรถมาแล้วผม overhaul อย่างเงี้ยไม่มีงาน reject กลับมา ไม่มีงานตีกลับนะครับ จบเลย แล้วก็พวกตาน้ำเห็นไหมครับ พวกตาน้ำพวกเนี้ย เราต้องเอาจริงๆ ถ้ามันตรงเนี้ยมันเป็นเลดอยู่แล้ว มันไม่ค่อยเป็นสนิม ถ้าเป็นนิสสันมันจะเป็นเลด เนี่ยครับ ตาน้ำเดี๋ยวเช็ครั่วให้นะครับ นี่เหตุผลที่เติมน้ำเปล่านะ แต่ข้อดีคือเสื้อตัวเนี้ยมันไม่ค่อยผุหรอกนะครับ มันไม่ค่อยผุแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะกลับมาเติมน้ำยาเนี่ย มันต้องดูแล แบบนี้ เครื่องสดแน่คันนี้ เสียงเครื่องเงียบแน่
เริ่มประกอบแล้วสำหรับ Nissan Frontier TD27 ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ละเอียดละเอียด แล้วก็อันนี้เปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่ มันมาพร้อมกับฟรีปั๊ม ตรงนี้ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ นี่แหละ overhaul ของจริง เครื่องตัวนี้ทั้งตัวนะครับ เปลี่ยนซีล O-ring ใหม่ทั้งหมดทุกตัว เพราะว่าผมจัดประเกณฑ์ชุดใหญ่มาให้ แล้วก็ใช้กาวอย่างดีนะครับ กาวดำอย่างดี ไม่มีซึมแน่นอน คันนี้เครื่องแห้งแน่นอน รถยุคนี้ถ้าโดนแบบนี้ไปจบใช้ 10 ปีครับทำตามที่ผมบอกแล้วกัน อย่าเอาน้ำเปล่าไปเติมของผมแล้วกัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามรอบ น้ำมันเกียร์ตามรอบใช้ยาวครับ ผมบอกเลย
พร้อมยกประกอบแล้วครับ คันนี้เสร็จแล้วครับสำหรับนิสสันตัว Frontier นะครับ Big-m Frontier นั่นแหละนะครับ แต่คันนี้ก็คือเดี๋ยว overhaul ใหม่เสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะยกเครื่องลงแล้วเรียบร้อย แล้วก็ซื้อน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ในเกรด run-in นะครับ เพราะว่ารถฮอนใหม่ต้อง run-in แล้วก็เฟืองท้ายเกียร์เปลี่ยนให้นะครับ คันนี้ overhaul ใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ ทั้งระบบน้ำแล้วก็หม้อน้ำเดี๋ยวผมไปเอาหม้อน้ำก่อน มาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ไดสตาร์ทตามอายุเลย เดี๋ยวผมจัดเปลี่ยนถ่านให้เพราะว่ามันได้รื้อออกมาแล้ว นะครับ รื้อออกมาแล้วก็จัดให้ เพราะว่ามันรื้อยากนะถ้าเกิดว่าทำออกไปแล้วนะครับเพราะว่าไดเนี่ยมันมีอาการถ่านน่าจะหมดแล้วก็เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้
Nissan Frontier คันนี้คืบหน้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับตอนนี้พี่ตั้มก็ เช็คแอร์ก่อนเช็คแอร์รั่วนะครับตอนนี้คือดันลมเข้าไปไว้เช็คระบบแอร์ว่าระบบแอร์มีปัญหาหรือเปล่ารั่วซึมหรือเปล่านะครับเช็คเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าอัดน้ำยาไว้อัดอากาศไว้นะครับเราเช็ครั่วซึม แล้วก็อันนี้นะครับไม่ได้ต่อนะก็คือตัดระบบไปก่อนนะครับเพราะว่าแอร์ตรงนี้มันก็คือไปด้านหลังนั่นเองโอเค เพราะว่ามันมีตู้แอร์ด้านหลังแถมไปด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ต่อระบบให้นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel ครับวันนี้ผมมี Nissan Frontier ปี 2000 ครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,700 cc มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับรถพร้อมใช้งานครับอย่างที่ต้นคลิปผมแจ้งให้ลูกค้าได้รับชมกันอยู่แล้วนะครับว่าผมโอเวอร์ฮอลใหม่ทั้งตัวมีอะไรไม่ดีเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนทั้งตัวครับคนที่คุ้มคือลูกค้าครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้จุดเด่นอยู่ที่เครื่องยนต์ด้วยครับผมขายความสำเร็จให้ลูกค้าครับคันนี้เอาไปใช้งานโคตรคุ้มครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับไป ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ของรถคันนี้ครับคันนี้เป็น Nissan Frontier เครื่องยนต์ 2,700 cc จดทะเบียนปี 2000 ครับรถปี 2000 นะครับยังไม่ตัวใหม่นะเป็น Nissan Frontier ตัวแรกครับต่อจาก Big-m นั่นเองครับคันนี้รถสวยเลยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเป็นรถที่ทำเครื่องยนต์ใหม่ overhaul ใหม่ทั้งตัว service ใหญ่ใหม่ทั้งตัวครับเปลี่ยนประเกนทุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่างในส่วนที่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าได้รื้อออกมาแล้วผมก็จัดให้เต็มระบบในชุดใหญ่เลยครับคันนี้เป็น Nissan Frontier ปี 2000 ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ติดฟิล์มใหม่เรียบร้อยนะครับทำสปาก็คือในเรื่องของห้องเครื่องนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยทำใหม่ทั้งหมดเพราะว่าเป็นรถที่จอดนานครับเครื่องยนต์ดี 100% ครับผมบอกเลยว่า 100% ไม่มีน้ำมันหยดพื้นแน่นอนเพราะว่าผมยกลงทั้งตัวแล้วโอเวอร์ฮอลใหม่ทั้งตัวเปลี่ยนแม้กระทั่งแผ่นคลัตช์ผมได้ยกลงแล้วอะถ้าไม่เปลี่ยนก็จะยังไงแผ่นคลัตช์พันกว่าบาทได้เสียค่าแรงไปแล้วเหมาเลยทั้งตัวผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มในราคาหลักหมื่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ให้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องก่อนครับว่าคุ้มยังไงผมบอกได้เลยว่าคันนี้โคตรคุ้มขายความสำเร็จให้ลูกค้าครับคนที่ได้กำไรคือคนที่ใช้งานผมบอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไปนะเครื่องยนต์ไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้ผมการันตีให้ใจได้1,000,000%เลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆแล้วเดี๋ยวผมให้ดูจุดเด่นจุดด้อยของคันนี้ครับต้นคลิปก็แจ้งให้ทราบอยู่แล้วว่ารถคันนี้ทำเครื่องใหม่โอเวอร์ฮอลใหม่ทั้งตัวนะครับเปลี่ยนลูกสูบใหม่เปลี่ยนแหวนใหม่ขวานตีปอกทำใหม่ทั้งหมดครับผมบอกได้เลยไมล์ 700,000 กิโลต้องมีหลวมมั้งผมจัดการให้ใหม่ทั้งตัวนะครับห้องเครื่องนะครับคานหน้าเดิมจากโรงงานครับนี่ครับตัวเลขยังอยู่ครบครับติ๊กเกอร์อันนี้ มันเป็นคำเตือนจากโรงงานนิสสันครับ บริษัทนิสสันเขาติดมาให้นะครับคานหน้าเนี่ยจะเป็นคานหน้าเดิมจากโรงงาน อันนี้ผมการันตีเลยนะครับสีห้องเครื่องเดิมจากโรงงานรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในเรื่องของรายละเอียดเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับของแท้จากโรงงานเลยนะครับคันนี้ผมไปซื้อมาจากบ้านลูกค้านะครับรถ body นะครับไม่มีชนหนักเลยนะอันนี้ผมการันตี1,000,000%ครับนะครับสำหรับในตัวของเครื่องยนต์เนี่ยผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างใช่ไหมครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับผมจัดการให้หมดแล้วนะครับแบตเตอรี่ดีใช้งานได้ดีครับภาษี 68 นะครับภาษีเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงมาดูในเรื่องของรายละเอียดของเครื่องยนต์ก่อนนะครับคันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับเห็นเลยใหม่ๆนี่คือเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับวาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตรงนี้นะครับฟรีปั๊มเปลี่ยนใหม่ แล้วผมขอบอกอย่างนี้นะฟรีปั๊มของรุ่นนี้นะครับต้องเปลี่ยนทั้งตัวนะไม่ใช่แค่อัด เขาเรียกว่าอะไรเติมน้ำยาไงไม่ใช่นะอันเนี้ยเปลี่ยนฟรีปั๊มใหม่ทั้งตัวนี่ครับของใหม่ๆนะครับของใหม่ก็คือของใหม่ครับกรองน้ำมันเครื่องใหม่เห็นไหมครับน้ำมัน power ดีนะครับก็คือเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดอะนะครับเพราะว่ารถมันได้รื้อออกมาแล้วนะครับน้ำมัน power แดงๆเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือ service ใหญ่ให้แล้วเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานแน่นอนระบบเบรกดีครับอันนี้พร้อมใช้งานจริงๆครับผมไม่ได้โกหกนะแต่เรื่องยาง มันเป็นที่รถที่ยางด้อยนะครับต้องไปเปลี่ยนยางเองนิดนึงเพราะว่าทุนของผมค่อนข้างที่จะ คือเน้นในเรื่องของตรงเนี้ยปัญหาใหญ่มันไม่มีนะครับอันนี้ผมเคลียร์ให้หมดแล้วนะครับ แผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่นะครับในส่วนที่มองไม่เห็นนะครับแผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่ ก็มี story นะครับแล้วก็จะมีตัวทองเหลืองปลายข้อเหวี่ยงอันนี้สาเหตุทำให้เกียร์แตกนะครับราวเกียร์แตก อันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้จุดด้อยของรถยนต์เกียร์ธรรมดาแล้วก็ คือเขาไม่รู้กันรถมาเยอะๆนะครับมันจะมีปลายข้อเหวี่ยงนะครับอันนี้มันจะมีทองเหลืองอยู่นะครับแอร์นะครับแอร์ก็ถามว่าเย็นไหมแอร์เย็นครับแต่ว่าผมก็มองว่ามันต้องเย็นได้มากกว่านี้นะครับนิสสันแต่ว่าเติมน้ำยาแอร์เข้าไปให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็เติมน้ำมันคอมให้แล้วเรียบร้อยเพื่อ safe ในเรื่องของการใช้งาน สำหรับในเรื่องของประเกนทั้งตัวนะครับเครื่องยนต์ตอนนี้แห้งเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ดูนะครับโอเคนะประเกนทั้งตัวเปลี่ยนใหม่ทั้งตัวเลยไม่มีตรงไหนที่ไม่เปลี่ยนนะในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ หาช่างรู้ใจมาดูได้เลยนะครับว่าผมทำจบไหมนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนที่ไปดูตัวรถนะเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ดูครับ โอเคนะเป็นไงครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นุ่มนิ่มเสียงนุ่มนวลผมบอกเลยนะครับรถจบแน่นอนครับพี่ชายผมทำจบแน่นอนเอาช่างที่รู้ใจของลูกค้ามาดูเครื่องยนต์กับผมได้เลยนะครับเอาจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้ท้าลูกค้านะครับอันนี้ให้มาดูได้เลยเพื่อความชัดเจนและความจริงใจกับต่อผมกับลูกค้านะครับว่าผมทำรถจบจริงๆรถต้องใช้งานได้ดีจริงๆนะครับตอนนี้ฟรีปั๊มเปลี่ยนใหม่ปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่เพราะว่าปั๊มน้ำรุ่นนี้นะครับมันติดกับฟรีปั๊มนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งตัวนะครับ service ให้ได้เยอะขนาดนี้ ผมจะมีในต้นทุนของผมที่ต่ำกว่าลูกค้าแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าไป service เอง overhaul เองนะครับ อย่างเครื่องตัวนี้ผม overhaul มา 40,000 แน่ๆอยู่แล้วนะครับ 40,000 แต่ผมบอกนะ ลูกค้าไปทำต้องมี 50,000 นะครับ ลูกค้าไปทำต้องมี 50,000 แต่ว่าผมจัดการให้หมดนะครับ ไม่ต้องถามว่ารถตัวรถผมได้มาเท่าไหร่ ผมก็ได้มาแพงเหมือนกัน แต่ผมเอามาลงทุนมันมีความเสี่ยง เอาจริงๆนะ การลงทุนมันมีความเสี่ยง แต่ผมเสี่ยงให้ลูกค้าแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปเสี่ยงอีกนะครับ ติดฟิล์มใหม่ให้แล้วรอบคันนะครับ ติดฟิล์มเป็น 80% หน้า 50% เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูในรอบๆตัวรถนะครับ เครื่องยนต์ดีแน่นอนนะครับ นี่เสียงเครื่องยนต์นุ่มๆนิ่งๆครับนะครับ นี่ควันไม่ไหลนะ ควันไม่ไหลนะ เพราะว่าผม overhaul ใหม่ทั้งหมดนะครับโอเคก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมแนะนำนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่จริงนะครับ อยู่ในช่วงของ run-in นะครับ เปลี่ยนใหม่สักนิดนึงนะครับ สักประมาณ 2,000 โลแล้วค่อยเปลี่ยนทิ้งนะครับ น้ำมันเครื่อง อันนี้ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องไปเปลี่ยนเองอยู่ดีใน 2,000 โลครับ เพราะว่าผม overhaul ใหม่ก็คือล้างไล่พวกเศษตะกันอะไรต่างๆนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ แล้วที่สำคัญรถคันนี้นะครับ ผมก็เติมน้ำยา coolant ให้แล้วเรียบร้อยครับ เพราะว่าผมมั่นใจเลย เติมน้ำยา coolant ให้แล้วเรียบร้อยครับ เป็นสีชมพูนะ เป็นสีชมพูนะครับนี่ เป็นสีชมพูนะครับ ข้างในนะครับ ไม่มีสนิมในหม้อน้ำนะครับ มันก็จะ มันๆนะครับ เพราะว่ามันเคลือบป้องกันสนิมในเครื่องยนต์นะครับ น้ำยา coolant ก็ปลอดภัยนะครับ เวลาเราเติมเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่ารถคันไหนที่เป็นสนิมแล้วเราไปเติมน้ำยา coolant เนี่ย มันจะทำให้กัดสนิมจะทำให้เกิดการรั่วซึมได้นะครับ ในเรื่องของท่อน้ำโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆตัวรถของคันนี้ครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อย่างนี้แหละนะครับ รอบๆตัวรถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบางนะครับ ด้านหลังก็จะมีเสน่ห์นิดนึงก็จะติดหลังคา Carryboy มาให้นะครับ ด้านหลังก็จะกุเป็น เบาะ สามารถนอนได้นะครับ แล้วก็ใครที่จะไปต่อแอร์ข้างบนก็ได้นะ มีตู้แอร์ด้านหลังครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ เอาไปเลยนะครับ ขอเอาเร็วนะครับ แต่ว่ายางต้องเปลี่ยนนะ ยางต้องเปลี่ยนครับนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นครับ overhaul ให้จบๆนะครับ body สวยครับ กระบะสวยนะ ไม่มีชนนะครับ พับเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานนี่ครับ รอยต่อเดิมจากโรงงานนะครับ รถก็เป็นรถที่จอดสักพักใหญ่ๆนะครับ รถภาคอีสานก็จะประมาณนี้นะครับ เบาะ ไม่ต้องทำแล้วนะ ก็คือเอาไปผมขัดทำความสะอาดให้แล้วนะครับ เท่าที่จะทำได้นั่นแหละครับ เสน่ห์อยู่ที่เครื่องยนต์เลยนะคันเนี้ย เสน่ห์อยู่ที่เครื่องยนต์เลย อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับ ผม service ให้หมดแล้วนะครับ ด้านหลังฟิล์มไม่ได้ติดนะครับ ติดแต่ด้านหน้านะครับ พอแล้วหมดกำลังแล้วนะครับ อันนี้จริง ๆ เลยนะครับ ไม่ได้โกหก มีตู้แอร์ด้านหลังให้ด้วย ใครที่อยากจะใช้แอร์นะครับ ก็สามารถไปต่อตู้แอร์ให้ได้เลยนะครับ อันนี้จริง ๆ นะ รถบางๆครับ ส่วนภายในนะครับ ภายในหอมเลยนะครับ แต่ว่าเบาะตรงเนี้ยเหมือนเจ้าของเขาเย็บมาใหม่ มันไม่ตรงสเปค แต่เบาะมันก็มีตำหนิบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน นะครับ ข้างในหอมหอมเลยนะครับ มีจอให้ด้วย มีจอให้ด้วยนะครับ ไมล์เสียนะ เรือนไมล์เสีย แต่ว่าเกจความร้อนขึ้นนะครับ เกจน้ำมันขึ้นความร้อนขึ้นปกติครับ นะครับ ตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่นะ อันนี้ผมเปิดแอร์แล้วพวงมาลัย power ใช้งานได้ดีนะครับ พวงมาลัย power ใช้งานได้ดี ช่วงล่างพอใช้ได้ครับ ไม่ได้ถึงกับ 100%นะครับ อันนี้ผมแจ้งลูกค้าตรงๆ ไม่มีอะไรหมกเม็ดอยู่แล้ว นะครับ ด้านหลังทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ คนที่ได้กำไรคือลูกค้าแล้ว อันนี้ผมบอกตรงๆนะ เพราะว่าผมจัดทำในเรื่องของเครื่องยนต์ให้ได้ 100%แล้วนะครับ ฟิล์มติดเป็น 80 รอบคัน ข้างหน้า 50% นะครับ นี่คือสีเดิมจากโรงงานนะครับ ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับ นี่รอยต่อเดิมจากโรงงานครับเมสพอร์ตเดิมจากโรงงาน รอยต่อเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ โอเค ไม่มีอะไรหมกเม็ดกันนะครับ อันนี้ลูกค้าผมบอกตรงๆนะ อันนี้ผมบอกตรงๆครับผม อันนี้ผมรายงานตรงรีวิวชัดเจนแน่นอน อันนี้รอยต่อเดิมจากโรงงานครับ เนี่ยครับ ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ด้านนี้ใช้ได้นะครับ ด้านนี้ลืมโทษทีติดฟิล์มใหม่ ด้านนู้นใช้ไม่ได้นะ ด้านนู้นใช้ไม่ได้ครับ ด้านนี้ใช้ได้อ่ะโอเค เครื่องยนต์ยังนิ่งอยู่เลยนะครับอันนี้ผมสตาร์ทไปนานแล้ว นะครับ ก่อนที่จะมาลงขายก็สตาร์ท run-in ลองขับอยู่ประมาณพักใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นของเดิมนะครับ สีเดิม นี่ครับรอยต่อเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับ รถไม่มีชนหนักครับนี่ เม็ดพอร์ตเดิมจากโรงงานนะครับ เม็ดพอร์ตเดิมจากโรงงานนะครับ จะประมาณนี้ผมก็ แจ้งลูกค้าไปตามน้ำนะครับ ไม่มีอะไรหมกเม็ดกัน อ่ะโอเค คันนี้ผมขออนุญาตรับเองนะครับ คันนี้ผมขออนุญาตรับเอง แต่ให้ไปส่งผมจะมีค่าจัดส่งนะครับ แต่ผมต้องเปลี่ยนยางนะ เอาจริง ๆนะครับ สีผมให้สักประมาณ 60% ครับ เพราะว่าสีมันจะมีเหลื่อมล้ำนะครับ สีมันจะมีผิดเพี้ยนบ้างนะครับ นี่ สีมันไม่เสมอครับ เพราะรถทำสีมานานแล้วนะครับ แต่รถไม่มีชนหนักครับ รถบางๆนะครับ ไม่มีชนหนักแต่สีเนี่ย ก็จะมีผิดเพี้ยนบ้างนะครับ เพราะว่าสีทำมานานมากนะครับ ก็สวยนะ ก็โดยรวมเนี่ยเครื่องดีนะครับ นี่ครับ สวยนะ หลังคาสวยนะครับ ให้เคลิบอยไปให้ด้วย แล้วก็มีตู้แอร์ข้างหลังนะครับ แต่แอร์ข้างหลังไม่เย็นนะ เพราะว่าถอดระบบแอร์ข้างหลังไว้นะครับนี่ ถอดระบบแอร์ข้างหลังไว้ เพราะว่าผมก็มองว่าถ้าเกิดว่าต่อไปข้างหลังคอมแอร์มันจะทำงานหนัก นะครับ ต้องไปเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ ที่มันนวัตกรรมใหม่กว่านี้นะครับ เป็นโรตารี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะปั่นแอร์ไหวเหมือนรถตู้เหมือนรถอะไรอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนคอมแอร์ได้ครับ มีเดี๋ยวนี้มีของเทียบเยอะแยะเลย นะครับ ช่วงล่างสำหรับช่วงล่างเนี่ยผมมองว่ามันพอใช้ได้ครับนิสสันเนี่ยนุ่มนวลอยู่แล้ว ระบบเกียร์ดีนะครับ เกียร์ดีมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เครื่องยนต์100แล้วนะครับหม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่มันคุ้มสุดคุ้มแล้วล่ะนะครับ เอาจริงๆนะ เพราะว่าผมทำหมดไปเยอะ อย่าทำบาปผมเลยนะครับ ผมขอราคานี้ขายได้ขายครับเอาจริงๆนะ เพราะว่าลูกค้ามันต้องคุ้มอยู่แล้วนะครับ รถไม่มีชนหนักด้วย ใครที่จะเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับ 99,000 ลูกค้าไม่ต้องเอาไปซ่อมเครื่องยนต์ไม่ต้องไป service นะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่องความร้อนนะครับไปให้ลูกน้องขับได้เลย อันนี้ผมแจ้งลูกค้าตรงๆแบตเตอรี่ก็ดี จอดเป็นสัปดาห์ 2 สัปดาห์ติดง่ายครับ สตาร์ทง่ายเพราะแบตเตอรี่มันดีมากนะครับ อันเนี้ย ชัสซีสวยด้วยนะครับคันนี้ โอเคนะ เนี่ยครับ ชัสซีสวยเลยนะครับ ชัสซีสวยก็จะประมาณนี้พร้อมใช้งานครับสำหรับ Nissan Frontier คันนี้ครับผมฝากไว้ด้วยครับ ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นครับ คนที่ได้กำไรก็คือลูกค้าอย่างที่ผมบอกครับ ฝากติดตามช่อง YouTube 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ